นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มาฟังเรื่องเวรเรื่องกรรมกันสักเรื่องท่านผู้ฟัง เรื่องนี้เกิดหลายสิบปีก่อนแล้วตั้งแต่คุณบุปผานี่ยังอายุน้อย ปัจจุบันแก่แล้วอ่าแต่แกบอกว่า ถึงเวลาจะผ่านไปนานแต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่เคยลืมเลือนไปจากสมอง เรื่องมีอยู่ว่าตอนนั้นน่ะแกอยากจะไปทำงานกรุงเทพเดี๋ยวก็บอกแม่แม่หนูอยากจะไปทำงานกรุงเทพอ่ะ จะไปทำไมอ่ะเป็นผู้หญิงมันอันตรายนะ แม่จะตอบอย่างเงี้ยทุกครั้ง เวลาที่แกขอหรือว่าเอ่ยปากบอก แกก็รู้ว่าแม่เป็นห่วง แต่ก็เบื่อที่จะอยู่บ้านอยากจะไปทำงานนอกบ้านบ้างอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง ที่สำคัญก็คือแกจะได้มีเงินใช้ส่วนตัวเพราะว่าโตแล้ว อายุยี่สิบสองปีแล้วไม่อยากจะขอเงินแม่ใช้ เวลาขอเงินแม่ แม่ก็จะคอยเตือนว่าจะซื้ออะไรก็ให้รู้จักประหยัดบ้าง อะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปซื้อมันเงินทองกว่าจะได้มามันลำบาก แกก็เข้าใจแต่คนเราบางครั้งมันก็ต้องมีบ้างนิดหน่อยละแต่ว่าก็ไม่ใช้จ่ายจนเกินไป บ้านของคุณบุปผาเนี่ยเป็นร้านขายของอยู่ในตลาดชนบทเล็กๆแห่งหนึ่ง เมื่อก่อนนี้ของขายดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ขายไม่ค่อยดีแล้ว เพราะว่ามีถนนหนทางตัดผ่านหลายสาย ตามบ้านเขาก็เปิดร้านขายของอยู่ริมถนนก็เลยทำให้สะดวกกับคนซื้อ ไม่ต้องเดินมาไกล คุณบุปผาก็คิดว่าแม่อยู่ขายคนเดียวก็คงไม่มีปัญหาก็เลยยื่นข้อเสนอ ว่าถ้ายอมให้ไปทำงานกรุงเทพนะจะจะบวชชีพราหมณ์ว่างั้น เรื่องนี้เกิดจากก่อนนั้นนะดวงของบุปผาไม่ค่อยจะดีเลย คือแกไปรู้จักผู้ชายคนหนึ่ง แล้วเขาก็มีเมียแล้วซะด้วย แถมมีลูกชายอีกสองคนตัวเล็กๆน่ารักเจอกันที่ตลาด เขามาซื้อของที่ร้านแม่แล้วก็บุปผาก็เป็นคนหยิบของขายให้เขาไป เขาก็ชวนเธอคุยเธอก็คุยกันแบบลูกค้ากับแม่ค้าก็ไม่มีอะไร แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็มาซื้อของที่ร้านบ่อยๆอ่าบ่อยมาก แม่บอกว่าเมื่อก่อนโน้นเขาไม่ค่อยมาซื้อเองอะแต่เมียเขาจะมาซะมากกว่า แม่ก็เลยถามเขาว่าเมียไปไหนซะล่ะเขาก็บอกเมียไม่อยู่ แม่ก็ซักไซ้ว่าเมียไม่อยู่อะเมียไปไหน เขาก็บอกว่าเมียหายไปไหนยังไม่รู้ ยังตามหาไม่เจอเลยอ่าแกก็ไม่ค่อยว่างต้องทำงาน คือตัวเขาเป็นช่างไม้อ่าเขาชื่อนายพจน์ เขาบอกว่าเขา เป็นช่างไม้สร้างบ้านสร้างเรือนได้ งานเกี่ยวกับไม้ทำได้หมดอ่ะเขารับปลูกสร้างบ้านต่อเติมบ้านด้วย เขาก็มาที่ร้านถี่ขึ้นมาทีไรก็มักจะชวนบุปผาคุยครั้งละนานๆ แต่ก็อยู่ในสายตาของแม่ตลอดและก็แม่ก็อยู่ใกล้ๆตรงที่คุยกันด้วยแม่ก็ไม่เห็นจะว่าอะไร แต่แล้วก็มีข่าวลือว่า นายพจน์เนี่ยมาชอบบุปผา ไม่ยอมไปตามหาเมียที่หายตัวไป เขากำลังจะหาแม่ใหม่ให้ลูกชายสองคนว่างั้น ข่าวนี้มาเข้าหูแม่ก่อนเพราะว่าพวกพ้องของแม่เอามาเล่าให้ฟัง แม่ก็พูดเตือนให้บุปผาระวังตัวชาวบ้านร้านตลาดเขาซุบซิบกันอย่างนี้ ห่างๆเอาไว้อย่าทำอะไรให้มันน่าเกลียด แม่เตือนอย่างนี้แล้วสายตาชาวบ้านจะคอยมองอยู่อย่างสังเกตสังกา บุปผาก็ต้องทำตัวให้ดีกว่าที่ผ่านมา นายพจน์เองก็รู้นะเรื่องเนี้ยมาก็ยังพูดว่า คนเขาลือกันว่าเราเป็นแฟนกันแต่ว่าบุปผาทำเป็นไม่ได้ยิน เพราะว่าระหว่างที่เขาพูดนั้นเขาแสดงท่าทีแปลกๆทั้งสีหน้าแววตา บุปผาไม่ค่อยชอบสีหน้าท่าทางแบบนั้นก็เลยชวนเขาคุยเรื่องอื่นเสีย พอดีแม่ก็เรียกให้ไปซักผ้าที่แช่เอาไว้ในกะละมัง เขายังคงแวะเวียนมาเรื่อยๆแต่ว่าบุปผานึกไม่ชอบใจเขาแล้ว อ่า ที่คุยกับเขาก่อนหน้านั้นก็แค่คุยกันแบบคนรู้จักกันไม่ได้คิดเลยเถิดไปไกล ตอนหลังพอเขามาบุปผาก็ไม่ออกไปหน้าร้านนะให้แม่ขายของไป เขาก็ถามแม่ว่าอ่าไปไหนซะล่ะ ก็ได้ยินแม่ตอบว่ามันไม่ว่างอะทำงานอยู่ข้างใน แต่แล้ววันหนึ่งเขาโผล่มาอ่าบุปผากำลังขายของให้คนอื่นอยู่หนีไม่ทัน เขาก็ถามว่าทำไมหลบหน้าเขาล่ะ บุปผาก็บอกไม่ได้หลบเขาก็บอกว่าเขารู้นะว่าหลบหน้า อ่าบุปผาก็พูดว่าทำไมต้องหลบด้วยเราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย เขาก็ถามว่าไม่ชอบเขาเหรออ่าบุปผาตกใจก็เลยบอกตรงๆไม่เคยคิดอะไรอย่างนั้นเลย ท่าทางเขาก็ไม่ค่อยพอใจกลับไป แล้วต่อมาเขาก็ปล่อยข่าว ว่าบุปผาน่ะเสียตัวให้เขาแล้วเป็นของเขาแล้ว เท่านั้นเองชาวบ้านเชื่อกันทันทีว่ามันเป็นความจริงแม่รู้เขาก็คาดคั้นบุปผาใหญ่เลยว่าจริงหรือไม่จริง บุปผาก็บอกแม่ว่าฉันอยู่ร้านไปไหนที่ไหนล่ะ แม่ถามว่าสาบานได้ไหมล่ะอ่าบุปผาก็บอกได้สาบานได้ แม่ก็เลยบอกใครๆที่พูดเรื่องนี้ว่าลูกสาวของแม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นจะเอาไปสาบานกันที่ไหนก็ยังได้ ปรากฏว่าในพจน์เนี่ยยังมีหน้ามาที่ร้านอีกแม่ก็เลยไล่เข้าไปเขาก็ยังพูดใส่หน้าแม่อีกว่าแม่ไล่ผมทำไมผมเป็นลูกเขยแม่แล้วนะ คนได้ยินกันทั้งตลาด แม่เหลืออดเลยคว้ามีดเขาก็เลยรีบเดินหนีไปแล้วก็ยังหัวเราะเยาะซะอีกด้วย แม่นึกไม่ถึงเลยว่ามันจะเป็นคนพันอย่างนี้นะแม่ออกปากอย่างเหลืออด ตั้งแต่วันนั้นเขาก็ไม่มาให้เห็นอีกแต่เขาก็ทำให้บุปผาเสื่อมเสียชื่อเสียงไปเรียบร้อยแล้ว ดวงบุปผานี่เป็นยังไงไม่รู้เพราะว่าต่อมาอีกไม่นาน ก็มีผู้ชายอีกคนมาชอบคนนี้ก็มีเมียแล้วเหมือนกันแต่ยังไม่มีลูกแถมยังเป็นช่างไม้เหมือนกันอีกด้วย คนนี้มาที่ร้านเพราะว่าแม่จ้างเขามาเปลี่ยนหลังคาร้านที่มันรั่วเปลี่ยนจากสังกะสีเป็นกระเบื้อง เขามาทำงานอยู่สองสามวันแล้วต่อมาแม่ก็จ้างเขาทำห้องน้ำต่อ แม้ว่าเขาจะทำงานเสร็จแล้วถ้าผ่านมาเขาก็จะแวะมาคุยกับแม่ของบุปผา เขากับบุปผาก็คุยกันปกติไม่มีอะไรแต่ชาวตลาดก็ลือกันอีกแล้ว อ่า ว่าบุปผากับนายช่างน่ะมีอะไรกันแม่ก็บอกเอาอีกแล้วเบื่อจังเลยเว้ย อ่าแต่แม่ก็ถามบุปผาอีกว่ามันยังไงกัน แกก็บอกแม่ว่าสาบานได้ไม่มีอะไร พวกพวกของแม่มาซื้อของก็ถามแม่ตรงๆว่ามันยังไงกันแม่ก็บอกไม่มีอะไรคนมันพูดกันไปเอง ช่างคนนั้นก็ยังบอกกับพวกที่นินทาว่าร้ายว่าไม่มีอะไรกันหรอกนับถือกันเหมือนพี่เหมือนน้อง แม่ไม่สบายใจไปหาคนทรงที่แม่นับถือ ท่านบอกว่ากรรมมันมาจากชาติปางก่อนติดตัวบุปผามา ชาติก่อนเนี่ยบุปผามันเกิดเป็นผู้ชายเจ้าชู้มากลูกเขาเมียใครไม่เลือกเลย พอมาชาตินี้ก็เลยมีเรื่องชู้สาวเหล่านี้มาคอยทำให้ชื่อเสียงมัวหมองอยู่ร่ำไป แล้วต่อไปก็จะต้องมีอีกนะอ่าคนทรงก็ยังบอกอีกว่า ตัวบุปผาน่ะเกิดมาเป็นคนอาภัพจะไร้คู่จะอยู่คนเดียวจนแก่เฒ่าตายไปเอง แม่ก็เลยเป็นห่วงบุปผามากก็เลยยก ยกบุปผาให้เป็นลูกเจ้า อ่าเจ้าเข้าทรงเนี่ย ท่านก็เลยบอกว่าขอให้บวชให้ท่านเจ็ดวันหรือว่าสิบห้าวันก็ได้แล้วแต่นะแล้วก็จะดีมากเป็นการบวชแก้กรรม ตอนนั้นบุปผายังไม่ได้รับปากเพราะอายที่จะต้องโกนหัว อ่าแต่แม่นะรับปากท่านไว้ หลังจากนั้นแม่จะคอยพูดถึงเรื่องนี้บ่อยๆแต่บุปผาก็ยังไม่บวช จนกระทั่ง บุปผาคิดว่าถ้าไม่ต้องโกนหัวก็จะยอมบวชให้ อ่าก็เลยบอกแม่ให้ไปถามท่าน ถ้าไม่ได้ก็ไม่บวช แม่ก็ไปถามท่านก็บอกว่าได้ แต่ก็ไม่เหมือนกับคนที่โกนหัวเอาผมออกเพราะถือว่าปลงแล้ว อ่าแต่บุปผาก็ยังไม่ถึงกับปลงนี่นะก็แกก็คิดอย่างเงี้ย หลายวันต่อมาแม่พูดว่าท่านไม่ค่อยเต็มใจให้บุปผาไปทำงาน ยังพูดอะไรอีกหลายอย่างให้บุปผาเปลี่ยนใจแต่แกก็ยังยืนยันความตั้งใจเดิม จนกระทั่งต่อมาบุปผาก็บวชที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ โดยที่แกกับแม่ไปพักอยู่ที่บ้านพี่สาวก่อนแล้วจึงไปวัด วัดนี้อยู่ใกล้บ้านของพี่สาวพี่สาว บุปผาเนี่ยเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้าหรู แม่คิดว่าไปถึงวัดก็บวชได้เลยแต่แม่ชีที่เป็นผู้ดูแลทางวัดบอกว่า จะต้องไปท่องบทสวดมนต์เกี่ยวกับการขอบวชแล้วก็อีก สามสี่ บทให้ได้ซะก่อน แล้วก็ต้องวัดตัวตัดชุดขาวด้วยโดยแม่ชีเป็นคนตัดเย็บเอง ตัดสองชุดก็เป็นเงินประมาณหกร้อยบาทในสมัยนั้นนะ ท่านก็ให้เวลาไปท่องจำเป็นเวลาสามวันโดยนัดให้มาเวลาเช้า นำดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วก็ซองปัจจัยทั้งหมดสิบเอ็ดซอง ดอกไม้ธูปเทียนสิบเอ็ดชุดเพราะว่าจะต้องถวายพระพุทธรูปอีกหนึ่งองค์พระสงฆ์ห้าแม่ชีห้ารวมเป็นสิบเอ็ดชุด ก่อนครบกำหนดสองวันแม่ก็กลับบ้านไปก่อนเพราะไม่ได้เตรียมที่จะมาค้างหลายวัน และอีกอย่างเป็นห่วงของ หลายหลายอย่างที่ร้านเดี๋ยวมันจะเสียเพราะว่าแม่ทำผักดองเอาไว้ขายด้วย แม่ก็สั่งพี่สาวให้คอยดูแลแทน ขาดเหลือเงินทองเท่าไหร่ให้ออกไปก่อน ความจริงบุปผาก็มีเงินติดตัวแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองแล้วแม่ก็ไม่ได้ให้ไว้เลย พอถึงวันกำหนดนัดหมายแกก็ไปกับพี่สาว พอไปถึงแม่ชีก็ถามว่ากินข้าวมาแล้วหรือยัง บุปผาก็บอกว่ายัง แม่ชีก็ให้แม่ชีอีกคนพาไปข้างใน แล้วก็กดปุ่มพูดกับคนครัวว่าให้จัดสำรับกับข้าวไว้ด้วย พออิ่มเรียบร้อยก็จัดดอกไม้ธูปเทียนใส่ถาด แม่ชีก็ถามบุปผาว่าเอาเงินใส่ซองซองละเท่าไหร่แกก็บอกว่าซองละยี่สิบบาท ซึ่งแกก็คิดว่ามากพอแล้วเพราะว่าทางบ้านเนี่ยเคยเห็นเขาใส่กันสิบบาทบ้างยี่สิบบ้าง คนที่รวยหน่อยก็ใส่เป็นร้อย แต่แม่ชีพูดว่าทำไมใส่น้อยอ่ะ อ่าแกก็บอกว่าไม่ค่อยมีเงินแม่ชีก็เลยได้แต่บอกว่าเดี๋ยวซองเจ้าอาวาสใส่มากหน่อยแล้วกัน แล้วก็พาไปที่ศาลา เมื่อพระและแม่ชีมากันพร้อมแล้ว แกก็จุดธูปเทียนท่องบทสวดพอจบแม่ชีก็บอกว่าท่านได้อนุญาตแล้ว แล้วก็พา บุปผาไปเปลี่ยนชุดเป็นชี แล้วกลับมารับศีลแปด พร้อมทั้งรับศีลรับพรจากพระและจากแม่ชีก็เป็นอันเสร็จเสร็จพิธี เป็นชีถือศีลแปดแล้ว แม่ชีก็พาแกไปยังที่พักซึ่งปลูกไว้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น ก็พักอยู่ห้องชั้นบนมีสองห้องชั้นล่างมีอีกห้องหนึ่งติดกับห้องน้ำแม่ชีบอกว่าอยู่ห้องนี้ไปก่อนเพราะว่ามีห้องว่างอยู่ห้องเดียว แล้วก็ได้บอกว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายจะต้องไปฟังพระเทศน์ที่โบสถ์เพราะวันนี้เป็นวันพระ วันที่คุณบุปผาบวชนะเป็นวันพระเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งอยู่ในระหว่างเข้าพรรษา ถ้าเป็นพระก็บวชไม่ได้แต่นี่เป็นชีก็แค่ถือศีลแปดเหมือนกับเณร แต่ต้องอยู่ในกรรมฐานห้ามออกไปข้างนอกโดยไม่จำเป็น แต่ถ้าจำเป็นจริงๆเวลากลับมาจะต้องนำดอกไม้ธูปเทียนไปขอ ต่อกรรมฐานกับท่านเจ้าอาวาส พอบ่ายหน่อยก็เข้าแถวพากันที่โบสถ์ไปโบสถ์เพื่อฟังเทศน์ พร้อมกับชาวบ้านที่มาถือศีลฟังธรรมกันในวันพระเข้าพรรษา พอมืดประมาณทุ่มหนึ่งก็เข้าแถวพากันเดินไปที่ศาลา เพื่อไปฟังเจ้าอาวาสสวดมนต์แล้วก็นั่งกรรมฐานโดยหลับตากำหนดจิต หายใจเข้าหายใจออกเป็นเวลาประมาณสิบห้านาที นั่งเรียงเป็นแถวหน้ากระดาน นั่นคือความทรงจำของแก ตอนนี้คุณบุภาอายุมากแล้วใกล้จะหกสิบแล้ว อยู่กับหลานๆลูกของพี่สาวไร้คู่แล้วก็ เสื่อมเสียเรื่องผู้ชายหลายหน คงจะเป็นเพราะกรรมเก่าเหมือนอย่างที่ คนทรงเขาบอกมาเออนั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆอีกเรื่องหนึ่งเล่าให้ กันฟังวันนี้นะครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายท่านผู้ฟัง คุณสมชายไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าบุญนาคตำบลวังทองอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง ได้มีโอกาสสนทนากับพระรูปหนึ่งซึ่งท่านบวชมาแล้ว สิบพรรษา ชื่อพระสน ในอดีตที่ผ่านมาของพระสนนี่เคยรับราชการเป็นทหารเรือ พระสนท่านเล่าเรื่องในอดีต ให้คุณสมชายฟังว่าท่านได้แต่งงานอยู่กินกับผู้หญิงสาวคนหนึ่ง ตอนนั้นยังไม่ได้ลาออกจากทหารเรืออยู่กินกันมาหลายปีก็ไม่มีลูกด้วยกัน มีคนเขาบอกแนะนำให้ไปขอพรขอลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนที่ว่าแน่ๆ ก็พากันไปจุดธูปจุดเทียนบนบานศาลกล่าวอธิษฐานขอให้มีลูกสักคน จะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แต่ก็ไม่เป็นผล ก็พากันไปพบแพทย์แผนปัจจุบันไปตรวจว่าใครเป็นหมัน แพทย์ก็บอกว่าผลการตรวจทั้งสองก็สมบูรณ์ดีแต่ทำไมถึงไม่มีลูกด้วยกัน แถมยังถูกเพื่อนเพื่อนล้อหาว่าทำไม่เป็นบางคนถึงขนาดหยอกล้อว่าถ้าทำไม่เป็นจะเป็นครูสอนทำให้ก็มี แต่แล้ววันหนึ่งก็ไปให้แพทย์คนหนึ่งที่โรงพยาบาลรามาซึ่งเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะ ผลการตรวจแพทย์บอกว่าภรรยาของท่านเป็นโรครังไข่ฝ่อไม่สามารถจะมีลูกได้ ท่านและภรรยาก็เลยหยุดที่จะขวนขวายที่จะหาทางมีลูก ภรรยาก็สงสารท่านที่อยากมีลูกก็เลยแนะนำให้ท่านเลิกกันแล้วก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่เพื่อจะได้มีลูกด้วยกัน แต่ด้วยความรักบวกกับความสงสารพระสนท่านก็ไม่สามารถจะทำตามที่ภรรยาท่านบอกได้ ท่านบอกว่าถึงแม้จะอยากมีลูกมากแค่ไหนแต่ความรักที่ท่านมีต่อภรรยานั้นมากจนยากจะมีสิ่งใดมาพรากจากกันไปได้ อยู่มาอีกไม่นานก็มีหญิงสาวที่อยู่ในย่านนั้นคนหนึ่ง เกิดท้องไม่มีพ่อขึ้นมา เพราะว่าเธอเป็นนักเที่ยวกลางคืนแล้วก็เที่ยวสัมสอนไปทั่ว เมื่อเกิดพลาดท่าเสียทีท้องไม่มีพ่อเพราะว่าหาคนรับเป็นพ่อของเด็กในท้องไม่ได้ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าท้องกับผู้ชายคนไหนด้วย เธอพยายามทุกวิถีทางที่จะเอาก้อนเลือดในท้องเธอออกแต่ว่าเด็กเกิดหัวแข็งขึ้นมา ก็ทำยังไงก็ไม่ยอมออกกินยาขับเลือดหลายขนานทั้งบีบทั้งเค้น อ่า เธอก็ไปหาหมอทำแท้งก็ไม่มีใครรับทำนะ เสร็จแล้วเธอก็ไม่มีเงินพอที่จะมาจ่ายให้ได้เธอก็เลยจำยอมปล่อยเลยตามเลย เช้าวันหนึ่งภรรยา อ่า ของท่านเนี่ยเปิดประตูบ้านออกมาพบเด็กอ่อนนอนแบเบาะอยู่อ่าส่งเสียงร้องไห้เสียงดังลั่นเลย เธอก็มองหาผู้ที่เป็นแม่ของเด็กก็ไม่พบเห็นใครถามใครๆในละแวกแถวนั้นก็ไม่มีใครรู้ใครเห็น ภรรยาของพระสนก็เลยพาเด็กเข้าไปในบ้านจัดหาน้ำหานมมาให้เด็กกิน เด็กคนนั้นเป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู พระสนและภรรยาก็เอาเด็กมาเลี้ยงดูไว้แล้วก็ออกติดตามหาผู้เป็นแม่ของเด็กแต่ก็หาไม่พบ รออยู่หลายวันเป็นเดือนก็หาแม่ของเด็กไม่เจอ แต่พวกชาวบ้านแถวนั้นรวมทั้งพระสนและภรรยาก็พอจะรู้ว่าใครเป็นแม่ของเด็กคนนี้ เพราะว่ามีคนมาบอกว่าผู้หญิงนักเที่ยวกลางคืนที่ท้องเนี่ยหาผัวไม่ได้คลอดลูกมาหลายวันแล้ว แล้วว่าเดี๋ยวเนี้ยผู้หญิงคนนั้นหายตัวไปจากชุมชน แล้วเด็กก็เกิดมาโผล่ขึ้นที่หน้าบ้านของพระสนและก็ภรรยา แม่ของเด็กอาจจะรู้ว่าสามีภรรยาคู่นี้อยากจะมีลูกแต่มีไม่ได้เธอก็เลยเอาลูกของเธอมาให้เพื่อเลี้ยงดู เมื่อเป็นอย่างนั้นพระสนและภรรยาก็เลยตัดสินใจพาเด็กไปแจ้งเกิดที่ทางอำเภอโดยรับเป็นลูก ตั้งชื่อเล่นว่าน้องดาว ตั้งให้สูงเชียว มีพรรคพวกหลายคน พากันทักท้วงว่ามันจะดีเหรอเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอม โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ของเด็กนะเป็นผู้หญิงสำส่อนเป็นนักเที่ยวกลางคืน หลายคนก็พากันคิดวิตกว่าพอเด็กคนนี้โตขึ้นมาเดี๋ยวจะติดนิสัยแม่มาเอาแบบอย่างของแม่มาใช้จะทำให้พระสนและภรรยาต้องเสียใจทีหลัง แต่พระสนกับภรรยาก็กลับบอกพรรคพวกว่าเราอย่าไปมองถึงแม่ของเด็กมากนัก แม่ประพฤติตัวไม่ดีใช่ว่าจะติดมาถึงลูกไม่ เป็นอยู่ที่เราอบรมสั่งสอนตั้งแต่เล็กแต่น้อยเด็กก็จะเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติได้ แล้วอีกอย่างก็เลี้ยงเอาไว้เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ตั้งแต่นั้นมาน้องดาวของพระสนและภรรยาก็ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีชนิดมดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยทีเดียว เด็กเจริญวัยเติบโตมีแววเป็นเด็กฉลาดแล้วก็สวยเหมือนแม่ น้องดาวได้รับการศึกษาจนจบชั้นประถมแล้วก็เรียนต่อชั้นมัธยม ก็ถูกพ่อแม่บุญธรรมนี่ตามใจตั้งแต่เล็กแต่น้อย อยากจะได้อะไรก็เป็นต้องได้มีน้อยครั้งที่จะผิดหวังในสิ่งที่มั่นหมาย พอน้องดาวเจริญวัยย่างเข้าวัยสิบห้าสิบหกเริ่มเป็นสาวแล้วนิสัยก็เริ่มแปรเปลี่ยนไป กลายเป็นเด็กทะเยอทะยานมักใหญ่ใฝ่สูงมีรสนิยมชอบใช้ของดีๆแพงๆ อาหารการกินก็เลือกกินแต่อาหารแพงๆอาหารที่เหลือข้าวเย็นหรือว่าค้างคืนกินไม่ได้จะต้องเป็นข้าวที่หุงสุกใหม่ๆ กับข้าวกับปลาก็ต้องทำสุกใหม่ๆน้องดาวก็เริ่มทำตัวฟุ้งเฟ้อตามเพื่อนๆโรงเรียนเลิกแล้วแทนที่จะกลับบ้านกลับพากันไปเดินตามห้างสรรพสินค้า กลับบ้านเอามืดมืดค่ำค่ำพ่อแม่พูดว่าสั่งสอนก็เถียงคำไม่ตกฟาก ยิ่งนานวันเข้าน้องดาวก็ยิ่งทำตัวไม่เหมาะสมมากขึ้นพ่อแม่ก็ว่ากล่าวไม่ได้ น้องดาวก็บอกเบื่อเบื่อเบื่อมากเกิดมาเป็นลูกคนจนๆอยากได้อะไรก็ไม่ได้อย่างใจ อยากจะกินอยากจะเที่ยวก็ไม่มีเงิน ก็เลยคิดจะเลิกเรียนหนังสือและจะไปหางานทำเพื่อหาเงินมาใช้จ่าย แต่น้องดาวหารู้ไหมว่าคนที่ไม่มีความรู้จะไปหางานหาการ ที่ไหนทำบริษัทห้างร้านที่ไหนเขาจะรับคนไม่มีความรู้เข้าทำงาน แล้ววันหนึ่งพระสนและภรรยาก็แทบช็อกเพราะว่าน้องดาวมาถามว่าน้องดาวนั้นไม่ใช่ลูกแท้ๆของพระสนและภรรยาใช่ไหม เพราะว่ามีคนบอกมาว่าเธอเป็นเด็กที่มีคนเขาทิ้งไว้แล้วคนที่เธอเรียกว่าพ่อและแม่เนี่ยเก็บมาเลี้ยง พระสนและภรรยาก็เลยต้องรับความจริงแล้วบอกกับน้องดาวว่าถึงแม้จะไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่ก็รักแล้วก็เป็นห่วงน้องดาวยิ่งกว่าลูกซะอีก เมื่อน้องดาวได้รับทราบความจริงแทนที่จะนึกถึงบุญคุณของคนที่เอาเธอมาเลี้ยงดูกลับว่าประชดประชันอ่าว่าที่แท้เนี่ยไม่ใช่ลูกจริงๆนี่เราถึงได้ขอเงินซื้ออะไรที่อยากได้ก็ไม่มีไม่มีแถมยังแสดงอาการรังเกียจอ่าผู้ที่เก็บเธอมาเลี้ยงดูซะอีกก็บอกว่าไม่เรียนแล้วหนังสือหนังหาไม่รู้จะเรียนไปทำไมสู้ไปหางานทำตามบาร์ตามผับดีกว่ามีเงินใช้สบายใจไม่ต้องคอยแบมือขอคนอื่น พระสนและภรรยาพอฟังคำพูดของเด็กที่เก็บมาเลี้ยงแล้วก็รักยังกับแก้วตาดวงใจและทั้งสองหัวใจแทบจะแหลกสลาย นี่นับเป็นเวรกรรมแต่ปางไหนอุตส่าห์ทำดีขนาดนี้แต่ผลของการทำความดีไม่ได้ตอบสนองเลย ทั้งสองได้รับความทุกข์ทรมานทางใจเป็นอย่างมาก อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดกรรมซ้ำกรรมซ้อนเข้ามาอีกจนได้เพราะอยู่ๆแม่ของเด็กจริงๆก็คือผู้หญิงเที่ยวเก่งที่ท้องหาผัวไม่ได้นั่นแหละ อ่า มาหาพระสนแล้วก็ภรรยามาถามหาลูกของเธอที่เธอเธอมาวางทิ้งไว้ให้เลี้ยง เธอมากับผัวฝรั่งฝรั่งเป็นชาวเยอรมัน ลักษณะการแต่งตัวของเธอดูดีจะมีทองหยองเต็มตัวเธอบอกว่าเธอไปอยู่เยอรมันตั้งเกือบยี่สิบปีได้ผัวฝรั่งเป็นนักธุรกิจร่ำรวย เธอกลับมาเมืองไทยแล้วก็ได้ไปซื้อบ้านหลังใหญ่อยู่แถวชานเมือง มีรถราคาแพงขับแล้วก็จะมาขอรับลูกกลับไปเลี้ยงดูเอง พอน้องดาวรู้ว่าแม่ที่แท้จริงมาหาแถมร่ำรวยมีเงินมีทองมากมายเธอก็ตัดสินใจไปอยู่กับแม่จริงๆของเธอเลยโดยที่ไม่เคยคิดเลยว่าผู้ที่เก็บเธอมาเลี้ยงตั้งแต่แบเบาะจะมีความรู้สึกยังไง แถมยังดูถูกเหยียดหยามผู้มีพระคุณอย่างใหญ่หลวงซะอีกเออ น้องดาวผู้ทะเยอทะยานหลงผิดเห็นเงินเป็นพระเจ้า พระสนท่านเล่าให้คุณสมชายฟัง โดยน้ำเสียงเศร้าๆท่านบอกว่าภรรยาของท่านหลังจากที่น้องดาวจากไปโดยไม่เหลียวแลเธอก็กลายเป็นคนซึมเศร้าวันๆก็ได้แต่นั่งเหม่อลอยแล้วในที่สุดภรรยาของท่านก็ป่วยเสร็จแล้วก็ จากไปทิ้งให้ พระสนเนี่ยอยู่อย่างเดียวดาย พระสนบอกว่าท่านตั้งศพภรรยาของท่านเพื่อสวดพระอภิธรรมห้าคืนเพื่อหวังว่าน้องดาวเธอได้ข่าวการตายของผู้ที่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยจะได้มาเคารพศพบ้างแต่เปล่าเลยตลอดห้าคืนห้าวัน ไม่เห็นน้องฟ้าแม้แต่เงา จะว่าไม่รู้ก็คงไม่ใช่เพราะว่าพระสนท่านบอกว่าท่านได้โทรศัพท์ไปบอกด้วยตัวเองเพราะว่าแม่ที่แท้จริงของเธอได้ให้เบอร์โทรเอาไว้ จนถึงเย็นวันที่ทำการฌาปนกิจศพน้องดาวก็ได้มาปรากฏกายขึ้นแต่ก็เพียงมาวางดอกไม้จันทน์เท่านั้นแล้วก็กลับแม้แต่กับพระสนเองน้องดาวก็เพียงแต่ยกมือไหว้เท่านั้น เมื่อสิ้นแล้วทั้งเมียและลูกที่แสนรักพระสนท่านก็ตัดสินใจเอาศาสนาเป็นที่พึ่ง โดยสละแล้วซึ่งทางโลกยึดเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์เป็นที่สงบจิตใจ ด้วยการออกบวชเป็นพระภิกษุปฏิบัติธรรมอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร จนกระทั่งมาเจอกับหลวงพ่อนรงค์ทิตยาโนแล้วก็ชวนมาอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยกัน พระสนเล่าต่อไปว่าอาตมาได้รับข่าวคราวของน้องดาวด้วยความสังเวชใจ เพราะว่าในตอนหลัง น้องดาวกับพ่อเลี้ยงชาวเยอรมัน ซึ่งเป็นสามีของแม่เนี่ย ตัวเองเกิดลักลอบได้เสียเป็นผัวเมียกัน พอแม่ของเธอรู้เรื่องเขาก็เสียอกเสียใจเป็นอย่างมากที่แม่กับลูกมามีสามีคนเดียวกันก็เลยเกิดการทะเลาะกันเป็นการใหญ่ แต่แทนที่น้องดาวจะสำนึกในความผิดที่ตัวเองก่อขึ้นกลับไปต่อว่าแม่ผู้ให้กำเนิดเกิดมาว่าแม่เป็นคนไม่ดี เป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบพอคลอดเธอออกมาก็ไปทิ้งให้คนอื่นเลี้ยงดูแล้วก็ไปเสวยสุขอยู่ในต่างประเทศปล่อยให้เธออยู่อย่างลำบากอดอดอยากอยาก ด้วยความเสียใจเป็นอย่างมากในแม่ของเธอก็ฆ่าตัวตาย ต่อมาพ่อเลี้ยงฝรั่งซึ่งต่อมากลายมาเป็นสามีของน้องดาวเนี่ย ประกอบการธุรกิจล่มสลายเพราะโดนหุ้นส่วนโกงก็เลยขายบ้านที่ซื้อไว้แล้วบินกลับไปเยอรมันโดยที่ไม่ได้พาน้องดาวไปด้วย ก็ไปแล้วไปเลยไม่หวนกลับมาเมืองไทยอีก ส่วนน้องดาวนั้นก็ได้รับเงินก้อนหนึ่งที่ผัวฝรั่งแบ่งให้ก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่แต่เพียงลำพัง ต่อมาก็เกิดล้มป่วยเจ็บออดออดแอดแอดมานานไปหาหมอตรวจหมอตรวจแล้วก็บอกว่าน้องดาวเป็นโรคร้ายแรงก็คือโรคเอดส์อ่า เธอก็เสียใจมากพยายามรักษาตัวจนเงินทองที่มีเนี่ยร่อยหรอไป ญาติพี่น้องก็ไม่มีก็ไม่รู้จะพึ่งใคร แต่แล้ววันหนึ่งบุญกรรมก็ทำให้พระสนและน้องดาวเนี่ยมาพบกันโดยไม่คาดฝัน ด้วยความสงสารท่านก็เลยนำเอาน้องดาวมารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลที่อำเภอวังเหนือ แต่รักษาอยู่ไม่นานทางโรงพยาบาลก็ให้เอาคนป่วยมาอยู่บ้านเพราะว่าอยู่ที่โรงพยาบาลมีแต่รายจ่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งโรคร้ายของน้องดาวก็อยู่ในระยะสุดท้ายแล้วรักษาไปก็ไม่ไม่มีโอกาสที่จะหายมีแต่ทรุดกระทรุด ท่านก็เลยจำเป็นต้องนำเอาน้องดาวมาอยู่ที่วัดด้วยแล้วจัดให้ อยู่โดยที่มีหลานชายของ อ่า ท่านเนี่ย อายุสิบแปดปีซึ่งมาอยู่คอยรับใช้เนี่ยช่วยดูแลเรื่องอาหารการกิน ท่านบอกว่าไม่รู้ว่าชาติที่แล้วนะอาตมาไปสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้มากมายมาถึงชาตินี้ถึงต้องมานั่งใช้กรรมอย่างไม่จบไม่สิ้น แม้จะบวชเป็นพระก็ยังหนีกรรมไม่พ้นนะ คุณสมชายบอกว่าได้ไปเยี่ยมดูอาการของน้องดาวแล้วอดสงสารเธอไม่ได้ที่มาประสบชะตากรรมนะทั้งที่อยู่ในวัยที่ไม่น่าจะเป็น เธอก็บอกว่ามันเป็นกรรมของหนูเองที่หนูได้ทำเอาไว้กับบุปการีและผู้มีพระคุณ มันสายไปแล้วและหนูก็ปลงมันได้แล้วอ่ะน้องฟ้าก็บอกกับคุณสมชายด้วยเสียงสั่นเครือน้ำตาไหลพรากพรากพรากครับ นั่นก็เป็นเรื่องของเวรกรรมบาปบุญเรื่องสุดท้ายที่เรานำเสนอวันนี้ครับวันนี้เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ